สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้นะคะมาทำบุญไหว้พระต่อค่ะ ที่วัดเขาพระอังคารค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ไม่ไกลจากเขาพนมรุ้งนะคะ ตัววัดตั้งอยู่บนยอดเขาพระอังคารค่ะ ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว ก่อนที่จะมีการสร้างวัดเขาพระอังคารขึ้นในบริเวณนี้ มีหลักฐานว่าที่นี่เคยเป็นพุทธสถานมาแต่โบราณ โดยได้พบโบราณวัตถุคือใบเสมาหิน บาซอนสมัยธราวดี ซึ่งพบเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ตั้งอยู่รอบอุโบสถ ใบเสมาเหล่านี้มีภาพสลักรูปบุคคลสถูป ดอกบัวและธรรมจักร สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ อายุประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีค่ะ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ที่แอดได้อ่านและศึกษามาค่ะ วันนี้ก็เอาบุญมาฝากนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอท่องเที่ยวบ้านๆ หากชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ หากผิดพลาดพาดพิง ข้อมูลขาดตกบกพร่องประการใด แอดมินต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ